อบรับขอบคุณตาทนัวนีน้งเปรี้ยวให้หลานนี่รวมๆกันน่าจะอยู่แถวๆ4-50เพลงแล้วตอนะครับแต่มียู่ใบนึ่งใบนี้ใบนี้มาจากลอนดอนเลยนะครับเนี evet. ่ยจากลอนดอนอร่อยไหมน้องอ่อร่อยหรือเปล่าช้าอ้ยอกหักมานะครับ ขวาไม่แตกจะมาแตกอะไรดีทำกับข้าวอยู่เนี่ยกินเสร็จแล้วน่าจะแตกอยู่แตกได้ไม่กัดนะครับไม่กัดนะครัไม่ดุนะครับไม่อร่อยอยากกินอาหารจากลอนดอนนะเนี่ยเราก็บอกว่าขอเพลงขอแรงหรือเพลงทำคือเรา เเพลงตียงชอบฟังคนนี้ร้องเพลงเหรอเสรษฐการเบาๆมันพอราะดิมันเป็นของเบาๆได้ไหมสักทีตรงนั้นกินแต้ไอ้นี่กินเบียร์ก็เลยน้อยเหรอไไม่ด้้นอยก็เลยฟังเพลงนี้เหรอนั่นยู่หลังแล้วดิโอเคงั้นเดี๋ยวย้ายไปเล่นวันศุกร์วันศุกร์จะได้มาอีกรอบเดียให้ป้ากิ็นบ้างดิมอเหรอไอเด็กขี้เหนียว ันนี้อ่ะวันหน้าไม่มีแล้วนะวันหน้ามาไม,ไม่มาแล้วเปิงน้ำมันรถหน้ามาไหนบอกเลยรุ่บอกเลยวันหน้ามาหมไหนตะเอวไม่จำหน้านไม่ให้วันนี้ไม่เห็นข้าววันหน้าไม่ให้แล้วนะไม่ให้ท่าย,ยากแล้วนะไม่รักแล้วด้วยอเอออย่าง่ี้พอได้อยู่